สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจีจี้จะขอโฆษณานะคะผลิตภัณฑ์นมของจีจี้นะคะผ่านนี่เลยค่ะของเพื่อนๆของในโลกของ อะไรนะโซเชียลแซมอะไรนะ
โซเชียลแคม
พูดไม่ค่อยซัด นะคะผลิตภัณฑ์นมของจีจี้นะคะจะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะสามารถกินนะคะแล้วโตไวภายใน1วันนะคะ วันนี้จีจี้จะมีเพลงนะคะมามอบให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็คนที่จะมา ร่วมเป็นหุ้นส่วนนะคะกับเพื่อนๆในโซเชียลแซมอะไรนะ
โซเชียลแคม
นะคะกับผลิตภัณฑ์นี่เลยผลิตภัณฑ์นมของจีจี้ชื่อว่า Oom จี้ค่ะ เราจะมาร้องเพลงกันนะคะ เพื่อที่จะ present นมชนิดนี้ค่ะ โคตัวน้อยๆในฟาร์มของจี้ให้นมบูดเน่าจี้มา ใส่กล่องเก็บเอาไว้ในฟาร์มสวยงามข้างในเอ้าพยาธิมากมาย กินแล้วโตเร็วเร็วตายไวไวนมของจี้มาจากพลังชีวิตพลังนมจากเต้าเน่าเหม็นเฮ้ยกินไม่ได้
หาซื้อได้ตาม
ทั่วไปค่ะ
ที่ไหนล่ะ ไม่รู้คิดไม่ทัน
อะไรนะคะ สะพานพุทธ ขอสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ Oom จี้โตเร็วๆตายไวค่ะ